เอาเฮ็ด อ๋อ จะฟองน้ำนะทุกคนเลยคุณ เฮ็ด เบิ่งเหือกระเจ้า ผ้ากระแสลมไปเนาะฮะเนาะเหือจักป้าโถคุณ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละเฮ้ย โอ้ย นี่นะทุกคนนะ มากสิโอ้ย <laughs> ไป โอ้ยตัวใหญ่โอ้ย โอ้ยนี่ เอาเลยทุกคนปลาลาดใหญ่นะนี่นะ เอาทักทายสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุภสุคนเด้อสวัสดี FC ทางฝั่งไทยและก็ทางต่างประเทศนะทุกคนเนาะ มื้อนี้สิพาทุกคนมาใส่เบ็ดปลาลาดหรือว่าปลากระทิงอยู่ที่สายน้ำเทินคือเก้าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศฝนตกนะมื้อนี้เพราะว่าพายุเข้าเนาะ มานำกันอยู่สองคนบรรยากาศ ถือว่าน้ำก็เริ่มแห้งแล้วแต่ว่าพายุเข้านะ เบ็ดที่เราใส่ในมื้อนี้ก็จะเป็นเบ็ดป้อมซีโนเนาะ ประมาณเบ็ดเบอร์14 15นี่แหละเนาะ พร้อมด้วยเหยื่อขี้กระเดือน แต่สิใส่ไปตามเรียบสายน้ำนี่แหละเนาะยามช่วงนี้ก็ป่าลาดได้ส่วนหลายเนาะเอาสิใส่เบ็ดไปเลยบัดนี้ ถือว่าบรรยากาศหาอยู่หากินเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะช่วงนี้ เนื่องจากว่าฝนตกแน่แล้วก็ ทีมงานก็คาเวียกก็เลยมาหาอยู่หากินตาม ห้วยหนองของบึงนี่แหละทุกคนเลยแม่น้ำลำเซเนาะ ใส่ลงไปเลยนี่ เฮ็ด เอาเฮ็ด อ๋อ จะฟองน้ำนะทุกคนเลย คุณ เฮ็ด เอา ไหวบ่บัดนี้ โอ้ย ตายแล้ว เอาเฮ็ด โอ้ เจอพายุเข้ามื้อนี้นะนี่ ฟองน้ำนะครับ สิข้ามเมือก็ข้ามเมือบ่ได้แล้วนี่ อ๋อ ดูฟองมันใหญ่ เอาเฮ็ด เอาเฮ็ด ทุกคนเบิ่งเฮือกระเจ้า ผ่ากระแสลมไปเนาะฮะเนาะ เฮือจักร ป๊าโถ พุ้น ฟองน้ำแฮงนั่นนะ เอาเฮ็ด โอ้ย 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 เฮ้ย เอาละ เฮ้ย โอ้ย ป๊าโถ ลุยผ่ากระแสน้ำไปเลยนะ เฮ้ย เฮานี่สิได้ลี้อยู่ก่อนได้ป่ะนี่ ขึ้นอยู่ฝั่งก่อน อันตรายพี่น้อง ฮึบ อ๋อ นี่สีดาสุกเนาะ ขึ้นเทิงเนาะบัดนี้ พอดีหลบพายุทุกคนเลย โอ้ เดี๋ยวมักสีดาใหญ่อะ นี่นะนี่ มักสีดานี่ สดๆ มักสีดาป่านะ โอ้ย เหี่ยแบบ ฮึบ นี่ พอดีท่าป่าทึกพอดีเลย หลบพายุพร้อม นี่ นี่นะทุกคนนะ หมากสี โอ้ย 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 ทุกคนเลย เกือบได้กินแล้วนะ มาเมื่อกี้นี่ เอาเนาะทุกคนเนาะ หลังจากใส่เบ็ดหลังสุดท้ายเฮาก็สิหวนกลับมายามเบ็ดหลังแรกเลยนะ เพราะว่ามื้อนี้ก็พายุเข้าเนาะ เบิ่งจากฟองน้ำนี่ใหญ่แท้ใหญ่ว่านี่ เฮือเฮานี่คือสิบ่กล้าออกไปเลย นี่คือยามหลังแรกแหกหมานเฮานะ เป็นไดเนาะนี่ หมานบ่เนาะนี่ โอ้ เบิ่งฟองน้ำนี่พี่น้อง มานี่ มานี่ อย่าเอาแล้วนะหลังนี้ ไปพันเลยเด้
พัน พัน พัน
แม่นบ่เนาะนี่ เออ โอ้โห ของแล้วนะบอก โอ้โห
ของแล้วล่ะ
โอ้ย เอาไปพันแล้วล่ะเนาะ บ่หมาน บ่หมานทุกคนนะ อ่ะ บัดนี้มาเบิ่งหลังนี้ทุกคนนะ โอ้โห น้ำหลายแท้เนาะ ถูกฟองน้ำ โอ้โห อึ๊บ อุ้ย มิดซิม เหยื่อรอด ยามไปเรื่อยๆ บัดนี้ เอาละบ่ เอาแล้ว แม่นบ่วะ บ่แม่นอีก โอ้ย ของซื่อๆ โอ้ย จมแล้วตัวเหือ โอ้ย โอ้ย บ่แม่นแล้วนี่
ไม่เห็นได้ดีเลย นี่มันจะตายทางไทย มันจะตายทางนี้ดิ มันแม่นเลย
ตายไป โอ้ย โอ้ย เหงื่อมันก็โลกหลาย โลกหลายเลย เอาแล้วบ่ ใส่ ปลาเนี่ย โอ้ย ตัวใหญ่ โอ้ย โอ้ย นี่ เอาแล้วทุกคน ปลาลาดใหญ่แล้วนี่นะ มาแล้ว มาแล้ว ไป ยามต่อบัดนี้นะ โอ้ย เอา ยามเข้าไปในห้วยเลยบัดนี้ ฮึบ ถือว่าเบ็ดที่เอาใส่มื้อนี้นี่ประมาณอยู่20ปลายหลังนะทุกคนเนาะ ก็ถือว่ามาได้2-3ตัวแล้วนะ ฟ้าลมแห่งแท้แห่งว่าเนี่ยจะเฮาสิเมื่อได้บ่ เพราะว่าตอนสวยๆกว่านี้นี่น่าจะลมแห้งกว่านี้นะเราต้องได้ฟ้าวเมื่อนะ เอ๊ะปอมลิฟหรือบ่นั่นนะ เอาแล้วบ่ <laughs> ฮึบ เอา มิดเต็มซิมเนาะ ยังบ่มายามต้อนนะทุกคนตามลำห้วยนี่เนาะ หลังนี้ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้มันออกมันออกเพียงนั้นนี่โอ้ดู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  นี่ปลายังเนาะนี่ ปลายัง เอาพี่น้องเหลืองจึงครึ่งนี่นะนี่นะ คุณ อ๋อปลาลาด ได้เรื่องได้เรื่องนี่ นี่เนาะทุกคนเนาะ ปลาที่เราได้มื้อนี้เราก็มาต้มเสร็จใบมะขามแล้วนี่แซ่บๆนี่ปลาลาดได้นี่ คุณ ตอนเน้นๆจังซี่นี่โอ้ยเดี๋ยวจะนอนจะกินนะนี่ ถือว่าเป็นการต้มส้มปลาลาด มากินข้าวนำกันทุกคน เนาะ แกงปลาลาดที่เราใส่เบ็ดได้นะ
ปลาหลอดมันไก่
ราคาโอ้มีไก่ผมเลย <laughs> นี่เนาะ ต้มปลาลาด ของกินบ้านเฮาได้น้อยก็ พอกินทุกคนเลย กินตามหาได้เนาะ ได้น้อยกินตามน้อย